ตอนนี้ผมอยู่ที่ป่าช้านะครับผม ตรงนั้นจะเป็นเมรุเผาศพนะครับ ก็ทำทรงมาประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ผมเปลี่ยนกระจกไฟหน้าใหม่นะผม แล้วก็ใส่ไฟเลี้ยวใหม่ ตัวนี้ทำสีใหม่ แล้วก็ทำสีตัวนี้ใหม่นะผม ก็เป็นรอยแล้ว เพราะว่าโหลดเตี้ยนะครับ ล้อก็ทำสีใหม่นะผม ตอนนี้ติดสปอตไลท์นะผม สองตัว สองข้าง ปกตินะผม แล้วก็ไฟเลี้ยว ออกหมดนะครับ ตอนแรกมันขาดนะผม ประมาณนี้ครับผม ข้างหลังก็ประมาณนี้ครับผม ไฟเบรกก็ออกนะครับ ใส่กระจกตัวนี้นะผม ขาสั้น เบาะก็เหมือนเดิม ตัวนี้ก็แหลกท้ายของยี่ห้อนี้เลย ใส่ท้ายเดิม ตัวนี้เป็นอาร์มยืดสองนิ้วนะผม แล้วก็โหลดโชคลง ท่อก็เป็นของเอ่อ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เอส เอฟ นะผม ตัว เอส เอฟ นะ ก็พี่จ๋าไม่จับนะผม กองก็ใส่คอเลตนะครับ ชุดสีผมทำเองหมดนะผม เพราะว่าแก้ไปหลายรอบ ก็ทำเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม มีภาษีมีอะไรทุกอย่างนะผม ก็เข้าด่านน่าจะรอดนะ มือเบรกมือคลัตช์อันเดิมปกติ มีที่จับโทรศัพท์ แล้วก็ตัวนี้ผมใช้เป็นน็อตร้านวัสดุก่อสร้างนะผม ก็โหลดลงเยอะเลย หน้าก็จะลงประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับผม เพราะว่าพายุกำลังจะเข้านะผม แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่เมมด้วย วันๆน่ากลัวนิดนึงครับผม โอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะผม
Hoping you stick around and wait for me. I see you on the come up, but don't switch up on me.